โอ เคได้ โอ้โห ยาวไปยาวไป ยาวไปทางโล่งโล่งยาวไป โอ้โห แรงแรงโอ้โห
เอาเถอะไม่หนึบอ่ะ
เจ็ดรถ
มันหล่อเนี่ย หล่อมาก
หัวหน้าทีม ต่อฮาไบ
ไซส์ข้างบ่อ
<laughs> ต่อฮาไบใช้ข้างบ่อบ่อหนองบอลใช่ไหม ไปอ่ะ โห ทางยาว ไป ออกซ้าย โอ้โค้งโค้ง ยากไหม โอเคได้ ได้อยู่ ยาวเลยลูกยาว ลากไม้ ลายขวาเฮ้ยลายซ้าย โอ้โหแขนชาขาชาหมดแล้วนะ ผมว่าเริ่มชาแล้ว ลูดรากมาเยอะดิสุดยอด ดาวฮิววันนี้ เขาอีโต้ ทางยาว ใช่เราไปหาที่พักก็ได้ที่มันราบๆหน่อย โอเค โอเค โอ้โหทาง ยาวดีมากเลย ครับ โอเค ช้าแล้ว High speed โอ้โห ออกนิดนึง ให้น้ำดีดออกนิดนึง ให้น้ำดีดออกนิดนึงไปต่อต่อ โอ้โห อ่ารอรอก็ได้โล่งๆหน่อยก็ได้พี่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ใช่ใช่ รอเพื่อนน้องๆหน่อย
เหนื่อย
โอ
แจ๋วอ่ะรถให้ม่แรงว่ะ
โอ้ทันแล้วเลิกทันอาจารย์อยู่
โคตรแรงเลยอ่ะ ไอ้กี้โคตรแรงอ่ะ
รถใหม่รถใหม่
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
เบาเบา ไปเลยไปเลย
เอ้ย
โอ้โห
เบรกหยุดรอครับเมื่อกี้
โคตรนิ่มเลย ว้าว ว้าว โอ้โห ขึ้น ขึ้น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  เดี๋ยวรอเบาเบา เบาเบา เบาก่อนจาน รอรอรอแป๊บนึง อ่ะไหลไหล ไหลไหล โอ้โห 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 พูดกันมันเลย ยานครับ หลายคันครับ มีหลายคันนะครับระวังด้วยนะครับ ยอด เขาอีโต้นี่มันเหมือนกันนะ มันดีอ่ะทาง ไม่ยากมากแต่ว่า ได้อารมณ์ มี drop มีเนิน ไหลอย่างเดียว โอ้ โอ้โห โอ้ สุดยอด <laughs> feel good โอ้ ทางไหนต่อ เนี่ย อ่า อายกได้ได้ follow cam อย่า ยาวไปยาวไป ยาวไปทางโล่งโล่งยาวไป <laughs>
นั่นมีคนมีคนแข่งด้วยมีคนแข่งด้วยแล้ว
เฮ้ยคนแข่งแล้ว <laughs> ไปแข่งเลยสุดทางนะ
ไป ยกไป เอาไปถึงร้านน้ำนู่น
เอาให้สุดทาง ไปแล้ว <laughs> เฮ้ยมีคู่แข่งเว้ยอาจารย์
นู่นไปไปแข่งกับคนข้างหน้านู่นไปแข่งกับข้างหน้านู่นนู่นข้างหน้านะ
ไป ข้างหน้านู่นเลยอ่ะไวว่ะคันนั้นไวว่ะ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวยกล้อหลังโชว์ ไปไปอย่าล้ม ห้ามบอกว่ามึงทำไม อามครับมีคนท้าแข่งครับ
ได้นิดเดียว เอาเยอะๆดิ
พี่พี่ทำเขา
โอ้โห แรงแรงโอ้โห อ่าอ่าอ่าเอา ยอดยอดขาขึ้น เทคนิคดีอ่ะ อ่า